รวมรถ กระบะสวยๆนะคะ ให้ท่านได้รับชมค่ะที่ช่องกระซิบบอกเล่านะคะ กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ก่อนเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปรถสวยๆราคาที่ ถูกใจนะคะ อย่างคันนี้นะคะ เขามาด้วยราคาตัดเงินสดค่ะทุกท่านรอยันแม็กเลยทีเดียว พร้อมซิ่งวิ่งได้ทั่วไทยไปใช้งานกับท่านได้สะดวกสบายค่ะ รถ Isuzu D-Max ปี 07 นะคะ SLX นะคะ ห้องเครื่องตามรูปค่ะ คันหน้าสวย เลขไมล์ 180,000 โลค่ะ เรือนไมล์ขึ้นครบนะคะ ภายในเป็น เบาะแบบรูปเลยนะคะทุกท่าน ด้านหน้าเป็นเบาะผ้านะคะ แต่ก็หุ้มหนังไว้ค่ะ เกียร์ธรรมดาค่ะ กระจกไฟฟ้า พวงมาลัย power นะคะ แต่งหล่อพอสมควร ซิ่งนิดๆราคา 133,000 บาทค่ะ ราคานี้เป็นราคาตัดเงินสด รถขับได้วิ่งได้ เกียร์ธรรมดา เครื่องดีเซล สนใจโทรคุยสอบถามและนัดดูตัวจริงนะคะ ติดต่อผู้ขายโดยตรง ตามช่องทางการติดต่อตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนะคะ สวัสดีค่ะ